สวัสดีค่ะ ในวันนี้ตอนที่ 10 เราก็มาเรียนรู้ฟังก์ชันการบันทึกข้อมูล ที่ช่วยให้เกษตรกรจดทุกกิจกรรมในแปลงได้อย่างเป็นระบบ พร้อมใช้วางแผนและติดตามผลผลิตได้ง่ายขึ้นค่ะ เริ่มต้นด้วยการกดเข้าหน้าหลักของ application นะคะ จากนั้นกดที่จัดการ จะไปยังหน้าจัดการการเพาะปลูก ให้กดไปที่เมนูบันทึก จากนั้นจะแสดงรายการหมวดหมู่ที่สามารถบันทึกได้ ก็จะมีการให้น้ำ การใส่ปุ๋ย ถ่ายภาพของพืชเหนือแปลง ช่วงการเจริญเติบโต ผลผลิตที่ได้รับ โรคพืชและแมลง และสุดท้ายก็คือประเมินบริการข้อมูลสภาพอากาศค่ะ หน้าบันทึกการให้น้ำ ถ้ามีบันทึกก่อนหน้าก็จะแสดงตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเคสที่ยังไม่เคยบันทึกค่ะ เมื่อกดเพิ่มข้อมูลก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานกรอกเพื่อบันทึกจะมีรูปแบบการให้น้ำ ระดับน้ำ และวันที่ให้น้ำค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกได้เลย ถัดมาเป็นหน้าบันทึกการใส่ปุ๋ยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเคยมีบันทึกก่อนหน้าก็จะแสดงตรงนี้เช่นกัน เพื่อเพิ่มข้อมูลก็จะกดตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมา ให้ผู้ใช้งานกรอกเพื่อบันทึก จะมีข้อแรกก็คือเลือกสูตรปุ๋ย ถัดมาก็จะเป็นปริมาณปุ๋ยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือหน่วยของข้อ 2 อย่างเช่นกิโลกรัมต่อไร่หรือลิตรต่อไร่ และสุดท้ายก็คือวันที่ใส่ปุ๋ยค่ะ ฟังก์ชันถัดมาก็คือ หน้าถ่ายภาพพืชเหนือแปลง เลือกได้ว่าจะถ่ายรูปหรือใช้รูปจากคลังภาพค่ะ ผลผลิตที่ได้รับค่ะ ก็เมื่อเรากดเข้าไปก็จะมีให้กรอก 3 อย่างนะคะ คือวันที่เก็บเกี่ยว ผลผลิต และก็ความชื้นค่ะ ให้เรากรอกให้ครบ เลือกวันที่ จากนั้นก็กดบันทึกเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย ในส่วนของหน้าบันทึกช่วงการเจริญเติบโตนะคะ อันนี้เป็นส่วนของข้าวค่ะ ก็จะมีวันที่เริ่มระยะออกดอก แล้วก็วันที่เริ่มระยะออกรวง ในส่วนของข้าวโพดก็จะมีเช่นกันค่ะ แค่เปลี่ยนรูปภาพแค่นั้น ข้อมูลที่ให้ผู้ใช้งานกรอกเพื่อบันทึกก็คือ วันที่และปริมาณวัชพืชค่ะ ในส่วนหน้าบันทึกโรคพืชและแมลง ก็ให้เรากดเพิ่มข้อมูลเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นจะให้ผู้ใช้งานกรอกเลือกโรคพืช วันที่พบ แล้วก็รูปภาพ สามารถเลือกได้ค่ะ ระหว่างถ่ายรูปหรือว่าเลือกจากคลังภาพ และสุดท้ายก็คือหน้าประเมินบริการข้อมูลสภาพอากาศนะคะ จะเป็นฟอร์มให้กรอกก็กรอกตามนี้เลยค่ะ เมื่อประเมินเสร็จก็กดบันทึก โดยผู้ใช้งานสามารถประเมินอันนี้ได้แค่1ครั้งต่ออาทิตย์เท่านั้นค่ะ
หวังว่าแอปฟาร์มดีมีสุขจะเป็นผู้ช่วยคู่ใจของเกษตรกรไทยทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ